สวัสดีครับ ล่าสุดข่าวจากกรุงฮานอยของประเทศเวียดนาม หลังจากที่การเจรจาระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับคิมจองอึนล้มเหลว เมื่อวานนี้ no deal ครับ ตกลงอะไรกันไม่ได้ โดนัลด์ทรัมป์บินกลับบ้านไปแล้ว คิมจองอึนยังอยู่ต่อเพื่อเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการอีก2 วัน ตกลงกันไม่ได้เพราะทรัมป์อ้างว่าคิมจองอึนต้องการให้อเมริกายกเลิกการคว่ำบาตร sanction ทั้งหมด ขณะเดียวกันคิมจองอึนเสนอว่าจะรื้อถอนสถานีวิจัยทดลองอาวุธนิวเคลียร์หลักที่อยู่ที่บอนยาง ทรัมป์บอกน้อยไปไม่พอ เปียนยางนี่เป็นจุดที่ถือว่าเป็นหัวใจของโครงการนิวเคลียร์ ยองเปียนนี่ย่อมาชื่อเต็มว่ายองเบียนนะครับ YONGBYON เขาเรียกเป็นยองเบียน Nuclear Research Center ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ที่ชื่อยองเบียน คิมบอกกับทรัมป์ว่าพร้อมจะรื้อตรงนี้เลยทันที แต่อเมริกาจะต้องยกเลิกการ sanction ทั้งหมด ยื่นหมูยื่นแมว ทรัมป์บอกว่า no I ไม่สามารถจะยกเลิกการลงโทษทั้งหมดได้ เพราะที่ you เสนอมาให้รื้อศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ยองเบียนเนี่ยมันน้อยไป เพราะมันมีอีกหลายจุดที่ทั้งที่คุณเปิดเผยและที่คุณไม่เปิดเผยที่เราถ่ายจากทางดาวเทียม มีการวิเคราะห์จากข่าวกรองเรารู้ว่าคุณมีมากกว่านั้นและคุณไม่ได้บอก ก็เป็นนั้นว่าตกลงกันไม่ได้ ทรัมป์ก็เลย walk walk แปลว่าเดินออก แต่ไม่ใช่ walk out นะครับ มันมีสองอย่างคำว่า walk เฉยๆก็แปลว่าจากกันโดยดี จับมือและบอกว่า bye bye เราตกลงกันไม่ได้ เอาไว้คุยกันต่อกันแล้วกัน แต่ไม่ใช่ walk out walk out ในถ้าหากเป็นอย่างนั้นก็คือการประท้วง ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งต้อง walk out กรณีนี้ทรัมป์บอกว่า sometimes you have to walk บางครั้งคุณต้องเดินออก ทรัมป์ต้องการเดินออกเพื่อแสดงว่า no deal บางคนก็บอกว่า no deal is better than bad deal แปลว่าไม่มีดีลไม่ตกลงอะไรกันเลยดีกว่าที่จะตกลงกัน แต่ว่าเป็นข้อตกลงที่คุณเสียเปรียบอย่างยิ่งทรัมป์บอกว่าความจริงก็มีหลาย option นะ ถ้าหากจะลงนามอะไรกันบางอย่างในเอกสารบางอย่างเนี่ย แต่ทรัมป์ก็อ้างว่าถ้าเซ็นลงไปเงื่อนไขมันไม่ดีสำหรับอเมริกาเนี่ยก็จะถูกด่า ดังนั้นไม่มีดีลเลยดีกว่าที่จะมีดีลที่มันแย่ แต่ในแง่ของเกาหลีเหนือนี่ล่าสุดเหมือนกันครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีเหนือรียองโฮ คนนี้ครับรียองโฮนี่เป็นหน้าตาโฉมหน้านโยบายต่างประเทศของเกาหลีเหนือเลยครับ ให้สัมภาษณ์สื่อที่ฮานอย เพราะว่ายังไม่ได้กลับบ้านไปเปียงยางนะครับยังอยู่ที่ฮานอย แล้วแปลกมากก็คือว่ารียองโฮเนี่ยแถลงข่าวตอนเที่ยงคืนที่ฮานอย ประเทศคอมมิวนิสต์มีอะไรแปลกๆเรื่องเวลานี่แหละครับ ถ้าใครไปเมืองจีนเนี่ยก็จะรู้เลยว่าผู้นำจีน เวลาจะออกทีวีจะให้สัมภาษณ์เนี่ยโน่นนะคุณรอไปก่อน ให้รอเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็บอกว่าไปเจอกันได้ กรณีของเกาหลีเหนือก็เหมือนกัน เมื่อคืนนี้ตอนดึกเที่ยงคืนครับริยองโฮก็เปิดแถลงข่าวมีล่ามอธิบาย บอกว่าถึงแม้จะมีการเจรจาต่อไประหว่างอเมริกากับเกาหลีเหนือเนี่ยจุดยืนของเกาหลีเหนือก็ไม่เปลี่ยน พูดง่ายๆคือบอกว่าอย่าหวังว่าการยื้อออกไป การไม่มีดีลครั้งนี้ที่ฮานอยนั้นเนี่ย การเจรจารอบต่อๆไปจะทำให้เกาหลีเหนือจะต้องอ่อนโอนอ่อนผ่อนตามอเมริกาโน รียองโฮบอกว่าเรายืนยันจริงๆว่าอเมริกาต้องยกเลิกการลงโทษแต่ที่มันต่างกันตรงนี้ครับทรัมป์บอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ย คือคิมจองอึนเนี่ยต้องการให้อเมริกายกเลิก sanction คือการลงโทษมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจทั้งหมดทรัมป์บอก no รับไม่ได้แต่ว่ารียองโฮรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือให้สัมภาษณ์บอกไม่จริง เราไม่ได้บอกว่าต้องยกเลิกทั้งหมดเราบอกว่าให้ยกเลิกบางส่วน partial แต่ทรัมป์บอก complete ความจริงทรัมป์ใช้คำว่า in its entirety แปลว่าทั้งหมด ก็แปลว่า complete นั่นแหละแปลว่าต้องยกเลิกทั้งหมดทรัมป์ให้สัมภาษณ์นักข่าวตอนที่ไม่ยอมกินข้าวเที่ยงกับคิมหลังจากเจรจาเลิกเร็วขึ้นกว่าปกติเดินออกมาโต๊ะที่เตรียมเอาไว้ห้องอาหารที่เตรียมเอาไว้จะกินข้าวเที่ยงกันเพื่อจะเปิดแชมเปญเนี่ยตกลง อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวไม่มีใครมาใช้ห้องอาหารนั้นเลยครับ อาหารก็ยังเตรียมไว้แล้วด้วยซ้ำไปนะครับเมนูเนี่ยปรากฏว่าก็ไม่ได้ใช้ทรัมป์เดินออกมาพร้อมกันกับรัฐมนตรีต่างประเทศคือไมค์พอมปิโอและบอกกับนักข่าวบอกว่า ตกลงกันไม่ได้ครับ เพราะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยต้องการจะให้เรายกเลิก sanction ทั้งหมด ขณะที่เกาหลีเหนือเสนอเพียงจะรื้อถอน เฉพาะ จุดนิวเคลียร์จุดเดียวคือยองเปียนนี่ซึ่งสรุปว่าตกลงกันไม่ได้ แต่ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือรียองโฮให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนี้เนี่ยตอนเที่ยงคืน ก็คือห่างจากทรัมป์ประมาณ10 ชั่วโมง บอกว่า no เราไม่ได้บอกว่าจะต้องยกเลิก sanction ทั้งหมดเราเพียงแต่บอกว่าขอให้ ยกเลิกบางส่วนโดยเฉพาะการคว่ำบาตรเศรษฐกิจที่กระทบถึงชีวิตประจำวันของคนเกาหลีเหนือ ประโยคของรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือบอกอย่างนี้เลยครับว่า this proposal was the biggest denuclearization measure we could take at the present stage บอกว่าข้อเสนอของเรา ที่ให้รื้อยอมรื้อศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ ยองเปียนเนี่ย เป็นมาตรการการลดนิวเคลียร์ของเราที่ใหญ่ที่สุด ที่เราพึงจะยอมรับได้ณ ปัจจุบัน ขอเน้นขีดเส้นใต้คำว่าณปัจจุบัน รัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือพูดอย่างนี้คล้ายๆกับว่านี่นะเรายอม ครั้งใหญ่ที่สุดแล้วนะ เรื่องที่เรายอมให้รื้อถอนศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ จองเปียนเนี่ยเราถือว่าเรายอมที่สุดแล้วตั้งแต่มีเกาหลีเหนือมาเนี่ยเราไม่เคยยอมขนาดนี้ และก็นี่เป็นเพียง มาตรการมาถึงตอนนี้ ตีความได้ว่า เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนสิ หลังจากนี้ก็คอยมาเจรจากันแต่ว่า ขอให้อเมริกา แสดงเจตนาที่ดีแสดงถึงการตอบสนองที่ดีด้วยการยอม ที่จะยกเลิกมาตรการลงโทษเราที่กระทบถึงชีวิตประจำวันของเรา แต่ทรัมป์พูดอีกอย่างนะทรัมป์บอกว่าโอ้โหเงื่อนไขของคิมจองอึนนี่แย่มากเยอะมากมากเกินไป เพราะว่าต้องการรื้อหมดเลยเรื่องลงโทษทางเศรษฐกิจแต่ รีออกมาบอกว่าโนเพียงแต่ขอยกเลิกบางส่วนเท่านั้น ตรงนี้ต่างกันแล้วนะครับอยู่ที่การตีความและอยู่ที่ว่าตกลงทำเนียบขาวจะออกมา พูดอธิบายความว่าทำไมถึงตีความต่างกันได้ขนาดนี้ รัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือบอกด้วยนะครับว่าการที่ สิ่งที่อเมริกากับเกาหลีเหนือไว้วางใจกันระดับมาตรฐานของการไว้วางใจกันเนี่ย ทำแค่นี้ก่อน พูดง่ายๆก็คือว่ายังไม่ไว้วางใจกันเต็มที่ เริ่มต้นก้าวแรก ซึ่งเดิมทีผมก็วิเคราะห์นะครับว่ามันคงจะเป็นก้าวแรกที่ทั้งสองฝ่ายถอยคนละก้าว คงไม่มีทั้งสองฝ่ายจะยอม ให้มันสุดขั้วทั้งสองฝ่ายทำกันเต็มที่เช่นเกาหลีเหนือให้อเมริกาบอกว่ายกเลิกการ sanction ทั้งหมด 100% และอเมริกาบอกให้เกาหลีเหนืออยู่ต้องรื้ออุปกรณ์ศูนย์วิจัยสถานีวิจัยนิวเคลียร์ทั้งหมด 100% ถ้าเรียกร้องอย่างนั้นมันแน่นอน no deal ตกลงกันไม่ได้ แต่ว่า ก้าวแรกนั้นก็คือต่างคนต่างถอยคนละก้าวก่อน เดิมทีผมก็คิดว่าการเจรจาในระดับรัฐมนตรีทั้งสองฝ่ายก่อนจะให้ทรัมป์กับคิมมาเจอกันที่ฮานอยควรจะตกลงกันตรงนี้ได้ก่อนควรจะมีการร่างข้อตกลงก่อนที่ทรัมป์กับคิมจะบินมานั่งรถไฟมานั่งรถยนต์มาด้วยซ้ำไป แต่ที่มันประหลาดมากก็คือว่า ไม่มีข้อตกลงเหล่านี้ และปล่อยให้ผู้นำสองคนเนี่ยมาต่อรองกันบนโต๊ะในนาทีสุดท้ายก่อนกินข้าว แล้วก็ไม่ได้กินข้าวได้แต่กินข้าวเย็นไอตอนกินข้าวเย็นมื้อเย็นก่อนหน้าเมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อวานนี้วันพฤหัสใช่ไหมครับมื้อเย็นวันพุธเนี่ยก็ยังยิ้มแย้มกันพอสมควรแต่พอเช้าวันเสาร์หน้าบึ้งหน้าตึงเลยครับผมให้ดูรูปนี้ภาษากายบอกเลยครับว่าบรรยากาศไม่ดีเลย เห็นไหมครับ ว่าทรัมป์กับคิมเนี่ยตอนนี้นี่นั่ง คุยกับนักข่าวนะครับก่อนเข้าห้องประชุม ไม่มองหน้ากันด้วยซ้ำไป ต่างคนต่างมองไปคนละทิศคนละทาง สีหน้าก็ตึงเครียด ภาษากายก็บอกแล้วว่าบรรยากาศไม่ค่อยดี บรรยากาศของการพูดจาไม่ค่อยดีแสดงว่าค่ำคืนวันพุธเนี่ยรู้กันแล้วว่า สงสัยจะแย่ สงสัยจะตกลงกันไม่ได้ แต่ทรัมป์ก็บอกคล้ายๆกับว่าความจริงถ้าผมจะยอมตกลงก็ได้นะเอาว่าคนละครึ่งทางแล้วกันหรือว่าก้าวแรกก็พอ ก็คือว่า เกาหลีเหนือก็ยอมที่จะให้รื้อ ไอ้ศูนย์วิจัย จองเปียน และเราก็ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรบางส่วน ความจริงถ้าแค่นั้นเนี่ยแล้วชูมือจับมือ เปิดแชมเปญเซ็นสัญญามันก็น่าที่จะมีความคืบหน้าจากการประชุมสุดยอดครั้งที่หนึ่งที่สิงคโปร์ แต่ทรัมป์ไม่เอา เราก็ไม่แน่ใจว่าคิม ยืนยันอย่างนั้นหรือเปล่าว่าถ้าไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ต้องเอาอะไรเลยไม่ต้องเซ็นอะไรกันทั้งสิ้นทรัมป์ออกมาแถลงข่าว แสดงภาพคล้ายๆกับว่าตัวเองเป็นคนไม่เอา ไม่ใช่เพราะเกาหลีเหนือไม่เอา ท่าทีอย่างนี้สำคัญครับ ภาพที่ออกมาว่าใครเป็นคนเซโน เพราะว่าถ้าเกาหลีเหนือ walk out นี่มันก็อีกเรื่องหนึ่งเลยครับแต่นี่ทรัมป์เดินออกมาก่อน แต่นั้นก็มีความหมายในทางการทูต พอสมควรทีเดียวครับ นี่แสดงว่าการพูดจาจากนี้ไปเนี่ยจะต้อง ตึงเครียดมากกว่าเดิมแน่นอน ตั้งแต่เดือนมิถุนาปีที่แล้วหลังการประชุมสุดยอดที่สิงคโปร์เนี่ยนับมาสิครับ นี่เดือนกุมภาปลายกุมภาใช่ไหมครับมิถุนา6 เดือนสิ้นปีบวกเข้าไปอีก2 เดือน8 เดือนเนี่ย ทำไมการเจรจาในระดับปฏิบัติการระดับรัฐมนตรีระหว่างเกาหลีเหนือกับ อเมริการะหว่างเปียงยางกับวอชิงตันจึงไม่มีความคืบหน้าเลยแม้แต่น้อยนี่คือคำถามใหญ่ ก็แปลว่า ระดับ สุดยอดไม่เอาด้วย หรือระดับปฏิบัติการไม่สามารถจะน้าวโน้มให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมมากกว่าที่ยอมอยู่ทรัมป์บอกว่าในการเจรจาที่ฮานอยเมื่อวานเนี่ย ทางฝ่ายอเมริกาได้ยื่นหลักฐานเอกสารภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่ต่างๆเพื่อให้คิม ดูว่าเรารู้ว่าคุณยังมีศูนย์ วิจัยพัฒนานิวเคลียร์อีกหลายศูนย์นะที่ คุณไม่เปิดเผยทรัมป์อ้างว่าคิมก็เซอร์ไพรส์ แปลกใจที่อเมริกามีข้อมูลเหล่านี้ ไม่รู้ว่าทำให้หน้าแตกหรือทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคุณไปแอบเอาข้อมูลเหล่านี้ได้ยังไงหรือ จริงไม่จริงเราไม่สามารถจะยืนยันกับคุณได้ ดังนั้น การประชุมสุดยอดรอบสองจึงเป็นความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ล้มเหลวท่ามกลาง รอยยิ้มก่อนหน้านี้และคำหวานจากทั้งสองฝ่าย การทูตยุคนี้จึงเป็นเรื่องแปลกๆครับ ถ้าหากเป็นการทูตปกติการมาพบกันของผู้นำสูงสุดสองประเทศ ที่มีความขัดแย้งกันนั้น แปลว่าได้ตกลงกันแล้วแปลว่าทั้งสองฝ่ายได้มีความพอใจในร่างข้อตกลงแล้วจะมีบ้างก็คงแก้ไขคำสองคำ แต่หลักใหญ่ใจความต้องตกลงกันแล้วถึงจะมาเจอกันถึงจะเป็นข่าวคราวใหญ่โตถึงจะทำให้นักข่าวเกือบทั้งโลกเกือบ 30,000 คนมาลงทะเบียนเพื่อทำข่าวเรื่องเดียวเท่านั้น แต่การทูตแบบทรัมป์ และยิ่งเจอคิมจองอึนซึ่งก็ ไม่เคารพในกติกาเดิมๆหรือวิธีปฏิบัติเดิมๆอยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ฮานอยอย่างที่เห็นอยู่ เดิมที่จะเรียกฮานอย Declaration คำประกาศฮานอย ตอนนี้ก็คงจะเป็นเรียกว่าฮานอย Disaster ได้กระมัง การล่มสลายของ การเจรจาที่ฮานอย แต่นี่คือล่าสุดครับที่มาเล่าให้ฟังเพราะว่ามีความคืบหน้าตรงที่ว่าเกาหลีเหนือยืนยันว่าเจรจาจากนี้ไปยังไงเกาหลีเหนือก็ไม่ถอยจากนี้แหละจุดยืนของเกาหลีเหนืออยู่ตรงนี้แหละว่าหนึ่งเราจะรื้อ ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ยองเปียน แล้วก็ให้ต่างชาติเข้ามาตรวจสอบได้ เฉพาะที่นี่นะครับส่วนที่เหลือต้องคุยกันต่อ ขณะเดียวกันเกาหลีเหนือบอกว่าฉันจะรื้อ สถานีวิจัยจองเปียนก็ต่อเมื่ออเมริกายกเลิก มาตรการลงโทษเราทางเศรษฐกิจ อย่างน้อยเริ่มต้นที่มาตรการที่กระทบชีวิตความเป็นอยู่ของคนเกาหลีเหนือก่อน แค่นี้ครับ ถ้าหากเมื่อวานนี้ลงชื่อลงนามมีเอกสารประกาศเรื่องนี้ ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ แต่ว่า จะด้วยบรรยากาศการเจรจาก็ดี จะเป็นเพราะการรักษาหน้าหรือว่า ต้องการที่จะให้ประชาชนของประเทศตัวเองนั้นชื่นชมตัวเองว่า ไม่เอาไม่ยอมอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย จึงทำให้การเจรจา ล่ม ต่อหน้าต่อตาคนทั้งโลก ก็ต้องเจรจากันใหม่ จะมีการประชุมสุดยอดรอบ3หรือไม่ทรัมป์บอกไม่รู้ ไม่มี การตกลงกันและก็ไม่สามารถรับปากได้ ถึงวันนี้คิมจองอึนก็ยังไม่ได้พูดอะไรแต่ส่งรัฐมนตรีต่างประเทศออกมาแถลงอย่างนี้แหละ ดังนั้นเส้นทางข้างหน้าก็มีขวากหนามเพิ่มขึ้นครับ เส้นทางของการพูดจาเจรจาหาความสงบและสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลี ก็จะไม่ง่ายอย่างที่เราคิด เดิมทีเรานึกว่าทรัมป์นี่สุดยอด สามารถให้คิมยอม หรือคิมนี่ยอดเยี่ยมเพราะสามารถทำให้ทรัมป์ยอม ไปไปมามาทั้งสองมันนั่งเจอกันปั๊บบอกว่าไม่ได้ ผมไม่ยอมคุณเพราะคุณไม่ยอมผม ดังนั้นกลับไปสู่กระดานเดิมครับ ถึงแม้จะบอกว่าย้อนกลับไปนับศูนย์ใหม่ก็คงไม่ถึงขั้นนับหนึ่งใหม่ ไม่ถึงขั้นติดลบครับแต่ว่าบรรยากาศมันตึงๆขึ้นมาแล้วล่ะ บรรยากาศมันเหมือนกับต่างคนต่างมีความสงสัยคลางแคลงกลับมาแล้วล่ะ เลิกพูดถึงเรื่องรางวัลสันติภาพโนเบลสันติภาพเลยนะครับเพราะว่า นี่คือความล้มเหลวทรัมป์นี่อุตส่าห์ไปกระซิบบอกกับนายกรัฐมนตรีอินเดีย นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นครับ ชินโซอาเบะให้ช่วยเสนอชื่อผมได้รางวัลโนเบลหน่อย และเสนอจริงด้วยนะครับอาเบ้เสนอไปจริงๆตอนแรกทรัมป์ก็พูดคล้ายๆกับว่าอาเบ้เป็นคนเสนอเองเพราะว่าเขาเห็นว่าการเจรจากับเกาหลีเหนือเนี่ยมาถึงอย่างนี้ถือว่า เป็นการสร้างประวัติศาสตร์การทูต แต่หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นไปเปิดโปงว่าโอ้ย ท่านนายกอาเบ้ไม่ได้เสนอเองหรอกนี่เป็นการกระซิบกระซาบ ขอมา เป็นคำขอจากทรัมป์เองนั่นแหละหรือจากทำเนียบขาวนั่นแหละ แต่พอเกิดเหตุการณ์ฮานอยครั้งนี้ก็จบเลยครับ เลิกพูดเลยครับคณะกรรมการโนเบลคงจะไม่พิจารณาแน่นอน ว่านี่มันเป็นกลลวงหรือเปล่านี่มันเป็นปาหี่หรือเปล่าและนี่มันเป็นการเมืองแบบผลประโยชน์ตัวใครตัวมันมากกว่าที่จะเป็นการสร้างสันติภาพเพื่อมวลชนของโลก นี่คือข่าวล่าสุดจากฮานอยครับ มีความคืบหน้าเคลื่อนไหวอะไรอย่างไร ผมจะนำมาวิเคราะห์ เพราะว่าคนไทยควรจะตามทุกฝีก้าว ของทรัมป์และของคิมจองอึน เพราะสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลีมีความสำคัญต่อสันติภาพของโลกและความอยู่ดีกินดีการทำธุรกิจการค้าขายการลงทุนการท่องเที่ยวของเอเชียซึ่งมีผลกระทบต่อเรา อย่างยิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ